ขอเสียงเจ้าภาพบ้านถนนงาม
นุกไปใส่คนละกี่เพลงวันนี้ ใส่ร้องคนละกี่เพลงมันไม่ได้นะมาบ้านตัวเองทังที เอาสายเจาะ มันจำเป็นต้องมีรหัสลับไหมวันนี้ เฮ้ยมี ท่านผู้ชม มันจำเป็นไหมครับที่ผมจะต้องมีรหัสลับวันนี้ลืม สวัสดีทุกท่านครับ พี่วีอยู่ตรงไหนพี่วี ตามมาด้วยพี่วี